วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆมาจากโรงเรียนอันวารุลอิสลามจะมาทำการแสดงอ่านบทหะดีษท่องคำกลอนอัลกุรอานและขับร้องอันนาชีดอัลลอฮ์อยู่ไหนขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยครับหะดีษเกี่ยวกับการเริ่มให้สลามก่อน กอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะเอาลันนาซิบิลลาฮิมันบะดะอะฮุมบิสสลามิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่าแท้จริงผู้มีความพิเศษกับอัลลอฮ์มากที่สุดคือคนที่เริ่มให้สลามก่อนคนอื่น หะดีษเกี่ยวกับความสะอาดกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตตุฮูรุชัตรุนอีมานิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่าความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาหะดีษเกี่ยวกับมารดากอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันญันนะตุตะตาอักดามินอุมมะฮาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่าสวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดาหะดีษเกี่ยวกับการอ่านอัลกุรอานกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัยยิรุลกุรอานะบิอัสวาติกุมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่า สู่เจ้าจงประดับประดาอัลกุรอานด้วยเสียงที่ไพเราะ คำกรอัลกุรอานกุรอานคือกุญแจเสมือนแม่แห่งปัญญามุสลิมต้องศึกษาให้ถ่องแท้และท่องจำกุรอานคือประตูเปิดไปสู่หนทางนำความหมายของทุกคำล้วนสำคัญอย่าผ่านไปกุรอานก็คือเพื่อนคอยปลอบโยนยามทุกข์ใจ มาเถิด ไวๆเรามาอ่านกุรอานกัน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร หากมีใครถามอัลลอฮ์อยู่ไหน หนูจงตอบไป อัลลอฮ์ทรงมี พระองค์ยิ่งใหญ่ไม่มีสถานที่ อัลลอฮ์ทรงมีไม่พึ่งสิ่งใด อัลลอฮ์ทรงมีไม่พึ่งสิ่งใด หากมีใครถามอัลลอฮ์อยู่ไหน หนูจงตอบไปอัลลอฮ์ทรงมี พระองค์ยิ่งใหญ่ไม่มีสถานที่ อัลลอฮ์ทรงมีไม่พึ่งสิ่งใด อัลลอฮ์ทรงมีไม่พึ่งสิ่งใด ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็น